การช่วงชิงจังหวะการขับขี่นั้นจะเป็นเรื่องไรนะครับ
ไป30 วิชูขึ้นแล้วครับและนี่คือเกมความมันความระทึกใจที่ทุกท่านต่างรอคอยครับ นี่คือการแข่งขันในรุ่น 85 ซีซีอายุไม่เกิน 13 ปีครับ 15 วินาทีครับ และต้องจับตาดูครับว่าใครจะออกเป็นผู้นำ 5 วินาทีครับ
ออกมาแล้วนะครับเรามาดูครับใครครับ86หรือว่าหมายเลข3ไม่ใช่แล้วครับหมายเลข15หมายเลข21นะครับโอ้โห ต่างคนต่างแย่งชิงจังหวะกันตรงนี้นะครับว่าเรายังมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าคุณตลบเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าใครขึ้นมานำครับ
ผู้นำนั้นเป็นหมายเลข15ครับพันธการบุญชาลีครับจากวังน้อยมอเตอร์ครอสครับบอกว่าบุรีรัมย์
เอาละครับธนาคารบุญชาลีครับจากทีมงานวังน้อยอีกแล้วนะครับเรายังไม่เห็นอรัญชัยประยงรัตน์นะครับแล้วก็ เรายังมองไม่เห็นนภัสจาตูมนะครับ
นภัสจาตูมนั้นอยู่อันดับที่2ครับตอนนี้ครับ86ครับนภัสจาตูม
มาแล้วครับฝุ่นตลบทำให้เรามองไม่เห็นเบอร์นะครับต้องขออภัยด้วยนภัสจาตูมตอนนี้หลุดขึ้นมาอยู่อันดับ
ของจำในส่วนของการผ่าน ในจุดที่ลำบากนะครับเด็กก็ต้องฝึกแต่ท้ายที่สุดนะครับถ้าหากว่ามันเกินความสามารถจริงๆเราสามารถบริหารการจัดการโดยโค้ชก็สั่งไม่ต้องแลกมากแล้วก็ขี่ให้ปลอดภัยนะครับนี่ก็ขอชื่นชมนักแข่งน้องๆทุกคนตรงนี้เดี๋ยวยืนนานๆมากๆเดี๋ยว อากาศร้อนจริงๆวันนี้นะครับที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตก็บอกว่าเป็นทุ่งนานครชัยศรีครับขอเรียนเชิญคุณอาทิตย์บริหารสุวรรณเกตครับจากบริษัทคอมโมโตครับ จากยางรถจักรยานยนต์พิเรลี่ครับให้เกียรติมอบรางวัลครับ อันดับที่5ครับสำหรับน้องแชมเปี้ยนครับสุภวิทย์ตันจา จากจันทบุรีครับเก่งเล็กก็ขยับขึ้นมาครับมีผลิตภัณฑ์ของทีมสื่อมอบให้ด้วย แล้วก็ตำแหน่งที่4ครับสุภกิจแสงนินเกิดครับจากแผงทุเรียนที่หน่อยสวนทุเรียนเป้าลีระยอง และที่3นะครับเป็นของโมโตซังกิติพิษตะวันลำใจเย็นครับยามาฮ่าเอดีเรนี่น้ำมันเครื่องเอดีเอสจอมคอเอเอสุราน้ำหนึ่งสองไทยแลนด์ไม่ได้จอหน้าเสือเที่ยวผู้สนับสนุนเยอะครับเพราะว่าเดินทางมาไกลมากจากภูเก็ตเลยนะครับและรองชนะเลิศโอ้โหนิ่งเลยหน้านิ่งเลยนภัสจาตูมจินโจโมโตคอเอดีสื่อไทยแลนด์ไวเอสเอเอ็กเฮาจัสวันโตโตมอเตอร์ฟาสฟินเนอร์เสียแรงครับ และตรงนี้ไม่ได้บอกว่าฟลุกไม่ได้บอกว่าต้มหล่นฝีมือจริงๆสำหรับน้องกันหมายเลข19ตรงนี้ณัฐพลพันชู จากยามาฮ่า KC5 แม็กซิมา ร็อกช็อปซีดีอาร์จัสวันสมุนไพรกรมรังสีกรุงเทพครับนี่คือความสำเร็จของเด็กจริงๆและต้องบอกว่ามาด้วยความสามารถจริงๆชื่นชมน้องมอเตอร์สั่งชื่นชมน้องกันและน้องจินโจและสุกิจสายเกิดและน้องแชมเปี้ยนถึงแม้จะยังอ่อนอยู่แต่ว่าเชื่อว่าวันข้างหน้า น้องๆทุกคนตรงนี้จะต้องแข็งแกร่งและแรงขึ้นมาครับขอเสียงปรบมือกับน้องๆ